พี่ก็อยากจะช่วยแกนะแต่แกไม่ได้บอกถามว่า
ก็วันนี้มีการมารับทราบข้อกล่าวหาของแกนนำนะครับ กลุ่มราษฎรนะครับ ที่เห็นเห็นก็จะมี เนี่ยครับ คุณจัสตินนะครับ ที่ ผู้ชุมนุมเรียกกันว่าจัสตินไทยแลนด์นะครับคุณผู้ชม ก็ มีการเว้นระยะห่างนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ รวมทั้งก็มีการสวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับ ก็ทีมข่าวเพิ่งมาถึงนะครับ เนื่องจาก หลงทางนะครับ <laughs> มาจากทางเพชรเกษมแล้วหลงเข้าซอยผิดด้วยนะครับ ก็เลยช้านิดนึงนะครับ ตอนนี้ ทีมข่าวเราอยู่ที่สน.ท่าพระครับ ก็วันนี้ก็จะเห็นมีคุณจัสตินนะครับ มารับทราบข้อกล่าวหานะครับ ในการชุมนุมของท่าพระนะครับ เมื่อ เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ที่มีการชุมนุมย่อยๆบริเวณแยกท่าพระนะครับ ก็จะมี ผู้นะครับ ชุมนุมเนี่ยมาเดินทางมาให้กำลังใจจำนวนหนึ่งนะครับ ไม่เยอะนะครับ ถือว่าก็พอสมควรนะครับ แล้วก็เนื่องจากการเดินทางมาก็ค่อนข้างสลับซับซ้อนนะครับ ขณะทีมข่าวเราก็ยังหลงเลย <laughs> เปิด จี พี เอส มันถนนมันแคบด้วยครับอาอาจจะเข้าทางผิดนะครับเพราะมาจากทางเพชรเกษมนะครับ เดี๋ยวเราก็จะให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศนะครับ แล้วก็ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศแล้วก็ยังไม่ได้สัมภาษณ์ใดๆนะครับ เดี๋ยวให้เรา คุย กันก่อนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่สน.ท่าพระนะครับคุณผู้ชม
ก็เลยนะ เขามีมีลายเส้นใน ที่น่าสนใจ สินค้าที่ตัว ขาย ก็เลยอยากจะ ให้ งาน
ไปทำบ้านมาถูกว่าเหี้ยปีน้ำท่วมปีห้าสิบ
อะไร ที่
ปี
เสื้อ
มันก็ไม่อยากทำ มันก็ขึ้นไปนั่งรอเฝ้าที่ต้นไม้รอให้กระต่ายตัวที่สอง
มีลายเส้น
คือตัวแรกมันปุ๊บ มันจะมี
เราจะบอกว่าเด็กไทยฉลาดจริงนะคะแต่ว่าผ่านภาษา
แกก็บ่นวันนี้ก็ยังบ่นไม่จะบอกให้ฟังนะ มันก่อนที่มันไม่จะมา
อันนี้ภูเก็ต
อันนี้
อันนี้เป็นชื่อแบรนด์เก่าแต่เปลี่ยน
ด่าแม่ง
อันนี้ก็ภูเก็ต แต่ฟิวเนี่ยมันแบบว่า ไม่ฟิว
เอางี้ครับ ผมมีผมมีตังค์อะไรเนี่ย มันไปถึงตรงนี้ ตอนนั้น
ไม่ต้อง
ตอนแรกมัน
ได้แหละ
พอเห็นเรา มันจะมี เป็นชาเขียว ชาเขียวแล้วก็ ข้าว ใช่ครับแล้วก็จะเป็น
ผมไม่แจกผมจะบอกไม่ต้องแจกแล้ว
เอ่อ สิ่งที่อยากทำทุกอย่างครับเพราะว่า ไปจดตัวอะไร
คุณตอนนี้
แดง
มันทำไงรู้ไหม มันเข้าภูเก็ตใช่ไหมจำได้ป่ะ เจ็ดล้านใช่ไหม
ก็ที่จริงแล้ว
ไปตกแต่งสิบล้านใช่ไหมมันให้ผมมาบอกเมียไป
อันเนี้ยเรา ไป สร้าง
ทำงานเนี่ยแทบไม่มีอยู่บอกเฮ้ยไม่ไปหรอก
แต่
เฮ้ยหาแค่นี้สำคัญกว่าเหมือนจะนั่ง
แต่ที่คิดไว้คือเราอยากจะ
ผมบอกว่าไม่ไปหรอก ผมเตือนคุณแล้วนะ
อยากจะสร้างเป็น
ทั้งหมดเจ็ดล้าน
คนชาวบ้าน
ไปซื้อบ้านไอ้ตรงนี้
ภูมิปัญญาชาวบ้าน
เออหน้าใช่ไหมสองห้องใช่ไหมยี่สิบกว่าล้านถูกไหม เป็นบ่อปลาอะไรนะบ้าบอ
ใช่
เพราะผมจะอยู่ในวงการศาสตร์ไง ผมจะสนิทกับพี่ยิ่งพี่ยิ่งเขาจะรู้พื้นฐานแบบพวกบรรดา น้องเขารู้จัก
มันทุกวันนี้นะวันที่ ได้ ผมไปทำให้มันเป็น
ใช่ครับ
ทุกวันนี้
อยากให้ได้
จะขายรถ
สวัสดิการ
บ้าน
อย่างเช่น เรื่อง
ไม่มันพูดยังไงกับผม
เอ่อ
บอกว่า
ผมว่าความธุรกิจอะมันไม่ได้อยู่ ทีนี้ผมอยากเอา
เลยบอกว่าขายที่
ที่ อยากให้มันได้ใช้
ถ้ามันแล้วทุกวันนี้พอมันเจอ
ประชาชนเพราะว่า ประชาชนก็มาสนับสนุนเรา เราก็อยากจะตอบแทนเขาใช่ครับ ก็เลยอยากได้เป็นสวัสดิการ ให้กับประชาชนอย่างเช่นเรื่องถนนสาธารณสุขการขนส่งอะไรที่มันกระจายอยู่ทั่วรัฐ ที่อยากอยากให้ใช้ ใช้สวัสดิการ
พูดเป็นพูดถ้ามัน
อ่าประมาณนั้น
ซื้อทองซื้อ ซื้อใช่ไหมรถเก๋งใช่ไหมซื้อบอลใช่ไหม
จะมีคัน
ได้ ความที่ผมอะ การทำธุรกิจ จะต้องรวยแล้ว จากสามร้อยล้านให้
ก็นะครับคุณผู้ชมครับขออนุญาตสักครู่นะครับเพราะเมื่อสักครู่นี้เป็นการเซตระบบเสียงนะครับ เราเพิ่งเดินทางมาถึง บริเวณของสน.ท่าพระนะครับคุณผู้ชม
ผมบอกมึงเจ็บที่มือเลยนะเลิกทำ
ใช่ครับเพราะว่าการเริ่มต้น ส่วนใหญ่จะเริ่มจากการ
แล้วก็ตอนนี้เราก็ใส่แมสด้วยพูดไปด้วยเสียงอาจจะอู้อี้นิดนึงนะครับก็ เราอยู่ที่สน.ท่าพระนะครับเป็นการมารับทราบข้อกล่าวหานะครับในคดีหนึ่งหนึ่งหกนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปถามอีกทีนะครับต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับก็เป็นพรบโควิดนะครับแล้วก็ ขออภัยครับ โอเคเสียงชัดหรือยังครับ เสียงชัดหรือยังครับคุณผู้ชมครับ ก็วันนี้เป็นการมารับทราบข้อกล่าวหานะครับของนะครับคุณ ชูเกียรตินะครับหรือจัสตินนะครับแล้วก็มีแกนนำมาให้กำลังใจนะครับที่เห็นเห็นก็จะมี คุณวันละวีโทษครับวันวลีนะครับหรือตีพะเยานะครับมา ด้วยนะครับแล้วก็จะมีกลุ่มเยาวชนนะครับมาให้กำลังใจจำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็มีมวลชนมาให้กำลังใจจำนวนหนึ่งนะครับ บรรยากาศก็นะครับก็ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ พอดีเพิ่งเซตเสียงนะครับหลังจากไปหลงซอยหลงอะไรมากว่าจะมาถึงบริเวณสน.ท่าพระนะครับก็ค่อนข้างลำบากเลยทีเดียวนะครับน่าจะเข้าผิดช่องด้วยนะครับ จะเป็นคลองเล็กๆแล้วก็ โดนสุนัขไล่ด้วยนะครับ เลยมาช้านิดนึงนะครับ ก็ตอนนี้ก็ ดูบรรยากาศนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปสัมภาษณ์คุณจัสตินกันนะครับว่าวันนี้นะครับมีโดนข้อหาอะไรบ้างนะครับแล้วก็จะมีภารกิจในการทำอะไรต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวก็ยังไงก็ชมบรรยากาศไปก่อนนะครับ
เราเอาเวลา ที่เราจะไป วิชาที่มันไม่จำเป็นเอาคะแนน เราเอา
ครับก็ให้ท่านผู้ชมชมบรรยากาศไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว อ่า ทางคุณจัสตินนะครับ ว่างแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปสัมภาษณ์นะครับ
หลายแมตช์
ดูจากสถานการณ์แล้วก็น่าจะอ่าสิ้นสุดภารกิจแล้วนะครับ นี่ครับคุณจัสติน
ครับ
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดนึงนะครับก็จะวันวันนี้เสร็จภารกิจหรือยัง
ได้ครับได้ครับ
แล้วก็โดนข้อกล่าวหาอะไรบ้าง แล้วก็จะมีภารกิจอะไรต่อ
ครับผม
นะครับ กล้องนี้ก็ได้ ครับเอาเลยครับ
ก็ วันนี้ก็มารับทราบข้อกล่าวหาในคดีหนึ่งหนึ่งสองนะครับซึ่งเป็นคดีที่ผมโดนนายอานนท์กิ่งแก้วเป็นคนแจ้ง
อืม
นะครับแจ้งฟ้องผมก็คือเป็นของผมคนเดียวซึ่งวันนี้ก็มีพยานในในคดีของผมมา
อืม
หนึ่งคนนะแต่จริงๆแล้วในในคดีนี้มีมีพยานทั้งหมดสาม
ครับ อืม
ก็จะเป็นคนแรกที่มาวันนี้ก็คือพี่ลำไยก็เป็นเจ้าของเจ้าของรถเครื่องเสียง
ครับ อ๋อ
นะครับก็มาให้การเป็นพยานแล้วก็พรุ่งนี้จะมีเยาวชนอีกสองคน
อืม
นะครับจะมาเป็นพยานเหมือนกันในคดีของผม
อืม อืม
นะครับก็ วันนี้ก็รับทราบข้อกล่าวหาเขาแจ้งผมในกรณีของวันที่สองพฤศจิกายนที่เราจัดม็อบที่
อืม
แยกท่าพระ
ครับครับอ๋อ
นะครับก็เอาถอดถอดจากเทปอะไรที่ผมปราศัย
อืม
นะครับ แล้วก็ดำเนินคดีในเรื่องของหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
ก็ มันมันก็ไม่มีอะไรมากอย่างเมื่อวานที่ผมไปผมก็ไปรับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมที่สภ.สมุทรปราการ
อืม
ก็เป็นพรบความสะอาดเพิ่มใช่ไหมเพราะว่าโดนทั้งหมดแล้วก็จะมีการชุมจัดการชุมนุม
อ๋อ
อ่าพรบการจราจร
ครับ
นะครับแล้วก็ใช้เครื่องเสียงแล้วก็มีเพิ่มเมื่อวานก็เป็นพรบความสะอาด
อืม อ๋อ
ครับแล้วส่วนในพรุ่งนี้กิจกรรมต่อไปก็คือผมต้องเดินทางไปที่อุดร
อ
นะคืรับไปขึ้นศาลที่อุดร
ม อืม
ในคดีหนึ่งหนึ่งหกเป็นคดีเคสเดียวกับผู้ใหญ่
อ๋อ <laughs> ก็
ก็คือแบบ on tour ช่วงนี้ on tour จริงๆ
แล้วก็อาทิตย์อ่ะแล้วก็กลับมากรุงเทพเมื่อไหร่ครับ
ก็ไปไปทำธุระเสร็จแล้วที่อุดรก็กลับ
กลับเลยอ๋อแล้วก็มีภารกิจในกรุงเทพอีกไหมครับ
กลับเลย ใช่ก็ก็มีเรื่อยๆครับก็ต้องดูว่าจะมีงานที่ไหนอะไรยังไงบ้างแล้วส่วนส่วนส่วนในเรื่องของคดีเนี่ย
อืม ตามโรงพักใช่ไหม อ๋อ
ผมคิดว่ามันมันไม่ได้หมดแค่นี้
ครับ
แต่แค่ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เขากำลังรวบรวมสำนวนทำสำนวนฟ้องเพราะไปหลายที่มากอันนี้ก็ต้องรอรู้กันว่ารอลุ้นว่า
อืม อืม
มันจะมีสนไหนอีกที่จะออกหมายมาให้ผมก็ต้องลุ้นกันต่อไปเพราะว่า
อืม
ทุกวันนี้ก็แทบจะจำไม่ได้แล้วว่ามันมีที่ไหนบ้างเพราะว่าอย่าง เอาเท่าที่จำได้นะ
ครับ
เริ่มแรกเลยผมมีชนะสงคราม ชนะสงครามสองหมาย
อืม
สมุทรปราการ
ครับ
หนึ่งหมาย นะครับแล้วก็มีบางนา
อืม
บางนานี่สองหมาย สำราญราษฎร์
อืม
นะครับลุมพินี ท่าพระ อุดร
อืม
ก็น่าจะประมาณนี้ผมก็จำไม่ได้น่าจะประมาณนี้น่าจะเจ็ดเจ็ดถึงแปดได้
แต่ก็ถือว่าจำเก่งแล้วนะ
<laughs> ก็พยายามจำนะแต่แต่ถ้าถามในเรื่องของรูปแบบคดีหรือว่าหมายเนี่ยเราโดนคดีอะไรยังไงบ้างอันนี้ผมจำไม่ได้ว่าโรงพักอ่าสนไหนแจ้งคดีอะไรยังไงบ้างมันก็แบบเยอะเกินเยอะเกินที่เราจะจำ
อืม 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 อืม
บางทีก็สับสนอย่างเรื่องเวลงเวลาบางทีเขานัดผมบ่ายโมงอย่างเงี้ยแต่อีกที่หนึ่งก็พอวันนัดก็นัดสิบโมงอย่างเงี้ยคือนัดไม่เหมือนกันต่างคนต่างนัดแบบ
อืม อ่าอ่า
คนละเวลาอ่ะผู้กำกับก็บอกมานี่นะมานี่นะอ่าทนายก็บอกมาเวลานี้นะ
อืม อืม
คือมันก็เลยทำให้เกิดการสับสน
อ๋อ
ตอนนี้ก็สับสนกับคดีมากเลยไม่รู้คดีอะไรยังไง
เยอะแยะไปหมด
เยอะเยอะมากครับ
อืมแล้ววันนี้ก็คือจบภารกิจแล้วไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับจบภารกิจเรียบร้อยแล้วก็
แล้วเดี๋ยวก็แยกย้ายใช่ไหมครับ
ใช่ครับเดี๋ยวก็แยกย้ายก็พรุ่งนี้ก็จะมีน้องเยาวชนมาให้การเพิ่ม
อืม อืม
ให้การเป็นพยาน
อืม
สองคน ยังไงก็ฝากมาเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะครับถึงตัวผมจะไม่อยู่เพราะว่าติดภารกิจจะต้องไปขึ้นศาลที่อุดร
อืม แล้วน้องๆมากี่โมงอะครับ
สิบโมงครับ
สิบโมงใช่ไหมฮะแล้วก็มีตัวแทนมา มาด้วยไหมครับ
ก็มีทนายอ่ามวลชนก็จะมีพ่อแม่พี่น้องเสื้อแดงมามาให้กำลังใจก็
เช่นมวลชนเล็กๆนะ อืมอ๋อ
ผมอยากจะบอกนักกิจกรรมนักต่อสู้ทุกท่านนะครับไม่ต้องห่วงนะครับว่าท่านไม่ได้ต่อสู้เดียวดาย นะครับไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยจะมวลชนจะเทไปทางอ่าแกนนำหลักหรือว่าแกนนำอะไรทุกคน
อืม
ที่ออกมาต่อสู้ ให้รู้ไว้ว่าพวกผมหรือว่าผมเองก็ยังอยู่ข้างๆแล้วก็มวลชนก็ยังอยู่ข้างๆไม่ทิ้งไปไหนแน่นอนถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอก
อืม อืม
นะครับเพราะว่าเราเป็นนักต่อสู้เหมือนกันเราออกมาทำกิจกรรมร่วมกัน
อืม
นะครับ
ขอบคุณมากนะครับวันนี้ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
จากเซนนะครับแล้วหลง
<laughs> ครับ ขอบคุณมาก
ครับก็นะครับเมื่อสักครู่ก็เป็นคำสัมภาษณ์ของ คุณชูเกียรตินะครับ ก็หรือว่าจัสตินไทยแลนด์นะครับที่มารับทราบข้อกล่าวหาคดีหนึ่งหนึ่งสองนะครับ แล้วก็ มา คนเดียวนะครับมารับทราบข้อกล่าวหาเพียงท่านเดียวนะครับแล้วก็ โดยคดีนี้นะครับเกิดจากการชุมนุมที่แยกท่าพระนะครับ คุณผู้ชม ที่แล้วก็วันนี้นะครับคุณจัสตินเนี่ยก็ได้ทำภารกิจเสร็จสิ้นนะครับโดยการมารับทราบข้อกล่าวหาเรียบร้อยแล้วนะครับที่นั่งกันอยู่นี้ก็คือ อ่ารอแยกย้ายกันกลับนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะมีน้องๆเยาวชนที่จะเป็นพยานนะครับมา เข้ามานะครับที่สน.ท่าพระอีกครั้งหนึ่งเวลา สิบโมงนะครับ
รีบกิน
ซึ่งตัวคุณจัสตินเองเนี่ยนะครับก็ได้นะครับแจ้งว่าก็พรุ่งนี้จะไปที่ศาลจังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็บรรยากาศประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมยังได้รับชมภาพและเสียงชัดเจนไหมครับ
งานดอก
เดี๋ยวเราจะดู หานะครับ ดู แกนนำมาสัมภาษณ์อีกสักคนหนึ่งนะครับ เพื่อให้เห็นบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเราเดินดูบรรยากาศรอบๆนะครับ อากาศตอนนี้ก็โอเคนะครับร่มเย็นนะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาคุมกำลังเล็กน้อยนะครับ ไม่ทราบว่าเมื่อสักครู่ได้ยินเสียงคุณจัสตินไหมครับเพราะพอดีเราไม่ได้เอาไมค์ลอยมา
สู้ๆค่ะ ขอบคุณนะคะ ให้กำลังใจกันเนาะ อย่างนี้แหละราษฎรน่ะ
มีอะไรจะพูดกับผู้ชมไหมครับ
คือ สถานการณ์ตอนนี้หลาย ๆ อย่างเราเราเหมือนถูกสกัดถูกรุมถูกรุมทำร้ายเรียกว่าถูกเป็นเป็นประชาชนที่อยู่นอกสายตาใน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 ส่วนที่เขามีหน้าที่ดูแลเขาไม่ดูแลแต่เขาเหมือนทำกับเราเหมือนกับว่า นอกจากไม่ดูแลแล้วยังทอดทิ้งอีก เราถูกทอดทิ้ง เพราะฉะนั้นใน เราต้องรักกันนะราษฎรต้องร่วมให้กำลังใจกันนะคะ อย่าทอดทิ้งกัน อย่าทิ้งน้อง ในขณะที่น้อง อย่ามองว่าทุกคนต้องทำมาหากิน น้องเขาก็ต้องมี ภาระหน้าที่ของเขาเหมือนกัน แต่เขายอมออกมากันขนาดนี้อะเราแม่แม่ พี่พี่ป้าป้านะอา อย่าทอดทิ้งเขานะคะ ร่วมให้กำลังใจกันนะคะ ต้องสู้ต่อไปค่ะ จนกว่า อนาคตที่สว่างไสวนะมันจะเป็นของเรานะคะ ตอนนี้เรามืดมืดมากเลยนะคะสู้ๆค่ะ
โควิดไม่กลัวนะคะ
ขอบคุณครับ
กลัวอดค่ะ
ใช่ค่ะโควิด เราก็รู้กันอยู่ว่าโควิดมันคืออะไร
ตราบใดที่เราไม่เป็นเราไม่เชื่อ
โควิดไม่น่ากลัวค่ะ โควิดไม่น่ากลัว แต่ที่น่ากลัวคือ การที่ถูกเราถูกทอดทิ้งจากผู้ที่มีหน้าที่ดูแลเรา นั่นคือน่ากลัวกว่าเยอะเลยค่ะ
อืมโอเคขอบคุณครับ
ค่ะ
ยังไม่ยังไม่ติดเลย ยังไม่ได้เข้าไปอยู่ในเรือนจำเลย
ครับก็เมื่อสักครู่นะครับจะเป็นอ่ากลุ่มนะครับมวลชนที่มาให้กำลังใจ อ่า จัสตินนะครับคุณจัสตินนะครับ มาให้กำลังใจแกนนำนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็คือ ขณะนี้นะครับคุณผู้ชมก็นะครับเป็นการเสร็จสิ้นภารกิจในการรับทราบข้อกล่าวหาของคุณชูเกียรตินะครับหรือจัสตินไทยแลนด์นะครับที่มารับทราบข้อกล่าวหาคดีหนึ่งหนึ่งสองนะครับ อ่าด้วยสาเหตุที่ชุมนุมการปราศัยในการชุมนุมเมื่อตอนที่ ปิดแยกลาดพร้าวนะเฮ้ยโทษครับขอโทษนะครับ ปิดแยก ท่าพระครับ ปิดแยกท่าพระครับทีนี้ก็ วันนี้ก็มารับทราบข้อกล่าวหาคนเดียวนะครับ แล้วก็มีมวลชนมาให้กำลังใจนะครับ วันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยนะครับ ครับก็จะเป็นนะครับทั้งหมดของวันนี้นะครับที่บริเวณสน.ท่าพระนะครับคุณผู้ชมก็วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้การรายงานนะอาจจะสั้น ไปนิดนึงนะครับแต่ก็นะครับครบถ้วนและเรียบร้อยนะครับก็ทาง ผู้มารับทราบข้อกล่าวหาก็นะครับทำภารกิจเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับยังไงวันนี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ ติดตามเรานะครับในครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนนะครับก็ขอให้ติดตามทั้งทาง YouTube นะครับ Facebook รวมทั้ง Twitter ครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ